การเข้าถึงสิทธิของคนพิการ ผ่านกลไกศูนย์บริการคนพิการในวันนี้ ตามฐานข้อมูลคนพิการณเดือน 22,717 คน คิดเป็นร้อยละ 4.75 ของประชากรทั้งจังหวัด ซึ่งแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 201
ที่ทำให้เขาเกิดสิทธิ์และเสียสิทธิ์อันนี้คือสำคัญที่สุดสิทธิ์อื่นผมไม่ห่วงครับเพราะพี่ทราบอยู่แล้วท่านรองก็พูดไปเยอะมาก
ดีเยี่ยม ดีมาก และระดับดี ดีเยี่ยมก็หมายความว่าขับเคลื่อนมาหลายปีละ ดีเยี่ยมนะครับขับเคลื่อนมาหลายปีจัดตั้งศูนย์บริการแล้วก็มีงบประมาณ ตั้งงบประมาณสนับสนุนแล้วก็ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากทางพมจ.ก็จะเข้ม แล้วคนติดเชื้อในพื้นที่นั้นมันสูง จนเตียงมันรองรับไม่ไหว อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นพี่น้องคนหน้า
รวมทั้งสิทธิและทรัพย์จำนวน1แห่ง ศูนย์บริการคนพิการบ้านตาหกจำนวน1 9 สิงหาคม 2564 จังหวัดจัดประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้องค์หนึ่งเพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้โดยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำหรับใช้ได้เข้าถึงบริการและสิทธิสวัสดิการเพื่องานด้านคนพิการด้วยดีตลอดมานะคะ ประกาศมอบเกียรติคุณ มอบประกาศเกียรติคุณ
เป็นประเด็นที่ทำให้เขาเกิดสิทธิ์และเสียสิทธิ์อันนี้คือสำคัญที่สุดสิทธิ์อื่นผมไม่ห่วงครับเพราะพี่ทราบอยู่แล้วท่านรองก็พูดไปเยอะมากในเรื่องแก้ไขข้อมูลเปลี่ยนผู้ดูแลเนี่ยเราจะฟิกมากเพราะว่ามันก่อให้เกิดผู้ที่ มีคู่กรณีขึ้นมา ถ้าคนพิการพามาผมไม่เดือดร้อนเลยครับผมจะเปลี่ยนคนพิการตรงนี้เป็นความประสงค์ของเขาแต่ถ้าสมมติว่าฝากเรื่องมาเนี่ยเปลี่ยนคนดูแลนี่ถือเป็นเรื่องที่แบบต้องละเอียดขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะมีประเด็นขึ้นมาอันนี้คือสิทธิเรื่องบัตรของประจำตัวคนพิการนะบริษัทห้างร้านมี พนักงานครบ100คนจ้างคนพิการ1คนตรา35มาตรา34คำนวณเงินรายบุคคลรายปีส่งเข้ากองทุนจึงเป็นที่มาของเงินที่ท่านรองบอกเมื่อกี้นะครับเอามาจัดสวัสดิการให้คนพิการ สมมติว่าผมเป็นบริษัทผมมีพนักงานอยู่151คนผมต้องจ้างคนพิการ2คนถ้าไม่จ้างผมก็ส่งเงินเข้ากองทุนมาตามมาตรา34เดือนละ 9,000 คูณ 12 เข้าไป คูณ10เดือน 9,000 คูณ 12 คูณด้วย2ส่งเข้าไป แต่ถ้าสมมติผมไม่ส่งตามมาตรา34ผมบอกว่าผมจัดให้นะคนพิการผมจัดพื้นที่ให้2ล็อกคิดเป็นมูลค่าเท่ากับเงินที่ผมส่งเข้ากองทุนให้มา
ชุมชนชำนาญการองค์การบริหารส่วนตำบลเชียงกลางพะเยา นางสาวนิตยา พัฒนาชุมชนปฏิบัติการองค์การบริ กลางเวียง องค์การบริหารส่วนตำบลแงง นักพัฒนาชุมชนชำนาญการองค์การบริหารส่วนตำบลเทศบาลตำบลทุ่งช้าง